สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะคุณครูวิชุนีรักวีรธรรมค่ะหรือว่าคุณครูเปานั่นเองค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะเรื่องที่เรียนในวันนี้ก็คือเรื่องการแต่งกายด้วยตนเองค่ะ สำหรับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดในครั้งนี้นะคะก็จะตรงกับมาตรฐานการเรียนรู้ง 1.1 ตัวชี้วัด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ข้อที่1ถึง3นะคะจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะก็ได้แก่ข้อที่1ค่ะบอกวิธีการแต่งกายด้วยตนเองข้อที่2เรียงลำดับขั้นตอนวิธีการแต่งกายด้วยตนเองแล้วก็ข้อที่3นะคะเห็นคุณค่าของประโยชน์ของการแต่งกายด้วยตนเองค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะสังเกตภาพต่อไปนี้ค่ะ ภาพ A ค่ะ ดูนะว่าเด็กคนนี้กำลังทำอะไรแล้วก็ภาพ B ค่ะ กำลังทำอะไรคะเด็กๆตอบคุณครูเสียงดังๆเลยค่ะเขากำลังทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะเขากำลังแต่งตัวไปโรงเรียนค่ะแล้วเด็กภาพ A เขาเป็นยังไงคะเขาแต่งแบบไหน ใช่แล้วนะคะเขาแต่งด้วยตนเองค่ะส่วนนักเรียนในภาพ B ล่ะคะ ทำไมคะ ให้ผู้ปกครองหรือว่าคุณแม่เนี่ยช่วยแต่งให้ใช่ไหมคะแล้วเด็กๆล่ะคะเป็นเหมือนกับนักเรียนในภาพไหนคะ เยี่ยมมากเลยค่ะหลายคนตอบคุณครูเสียงดังฟังชัดเลยนะคะว่าเหมือนกับในภาพ A นั่นเองค่ะ แล้วก่อนที่เราเนี่ยจะแต่งกายไปโรงเรียนเนี่ยเราจะต้องทำอะไรก่อนบ้างคะ ใช่แล้วนะคะตื่นเช้ามาเลยเราก็จะต้องมา ล้างหน้าแปรงฟันใช่ไหมคะนอกจากนี้แล้วยังทำอะไรด้วยนะคะ อาบน้ำใช่ไหมคะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ย ล้างหน้าแปรงฟันนะคะอาบน้ำแล้วก่อนที่นักเรียนเนี่ยจะสวมใส่เสื้อผ้าเนี่ยนักเรียนควรทำอย่างไรควรทำอะไรก่อนดีคะ ใช่แล้วค่ะเราควรเช็ดตัวนะคะแล้วก็เช็ดผมให้แห้งค่ะ ทำไมล่ะคะทำไมเด็กๆถึงจะต้องเช็ดตัวเช็ดผมให้แห้งล่ะคะก่อนที่เราจะสวมใส่เสื้อผ้า เยี่ยมเลยเด็กๆหลายคนตอบได้ถูกต้องค่ะเพื่อไม่ให้เกิดความอับชื้นซึ่งทำให้เราเนี่ยอาจจะมีกลิ่นตัวนะคะแล้วก็ป้องกันอาการคันจากผดผื่นนะคะหรือว่าโรคผิวหนังจากการอับชื้นนั่นเองค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการแต่งกายมาโรงเรียนแล้วค่ะเด็กๆช่วยเล่าประสบการณ์ให้คุณครูฟังสิคะว่าเราจะต้องสวมอะไรก่อนบ้าง ใช่แล้วค่ะก่อนที่เราจะสวมเสื้อผ้านะคะเราก็จะต้องใส่ ชุดชั้นในนั่นเองค่ะวิธีการใส่ชุดชั้นในเรามีวิธีการอย่างไรคะ ใช่แล้วนะคะตัวเสื้อด้านบนนะคะเราก็จะสวมด้านบนศีรษะส่วนกางเกงใน เราก็สวมด้านขานะคะทั้งสองข้างทำไมเราถึงต้องใส่ชุดชั้นในคะ ใช่แล้วค่ะเพื่อ ซึมซับเหงื่อในเบื้องต้นนะคะก่อนที่มันจะซึมมาถึงเสื้อผ้าด้านนอกนั่นเองค่ะต่อไปค่ะหลังจากสวมชุดชั้นในแล้วเราก็จะมา สวมชุดนักเรียนค่ะการสวมชุดนักเรียนทำยังไงก่อนคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องสวมเสื้อใช่ไหมคะโดยนำเสื้อเนี่ยใส่ไปที่แขนเสื้อทีละข้างใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็ทำยังไงคะ ใช่แล้วนะคะก็ติดกระดุมให้เรียบร้อยนะคะเวลาติดกระดุมเนี่ยเด็กๆก็อย่าลืมสังเกตให้มันตรงกันนะคะไม่อย่างนั้นจะต้องถอดแล้วก็ ติดกระดุมใหม่แน่ๆเลยหลังจากนั้นทำอะไรต่อคะ ใช่แล้วนะคะถ้าเป็นเด็กผู้หญิงนะคะเราก็จะสวมกระโปรงนะคะโดยสวมทางด้านขานะคะแล้วก็รูดซิปแล้วก็ติดนะคะตะขอให้เรียบร้อยส่วนนักเรียนชายเราก็จะสวมเป็นกางเกงนะคะสวมที่ขาเหมือนกันทั้งสองข้างแล้วก็รูดซิปติดตะขอให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูเครื่องแต่งกายกันบ้างค่ะอย่างแรกอันนี้เด็กผู้หญิงอาจจะไม่ได้ใส่นะคะแต่เป็นนักเรียนชายนะคะเข็มขัดเรามีวิธีใส่ยังไงคะ ใช่แล้วนะคะให้เราเนี่ยร้อยเข็มขัดนะคะไปที่หูกางเกงนะคะแล้วก็สอดปลายเข็มขัดเข้ากับหัวเข็มขัดแล้วก็เลือกตำแหน่งนะคะที่มันพอดีกับเอวของเรานะคะแล้วก็นำปลายเข็มขัดเนี่ยใส่ในหูกางเกงเพื่อเก็บให้เรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูเป็น ถุงเท้านั่นเองค่ะ ถุงเท้าสวมที่ไหนคะ ใช่แล้วนะคะก็สวมที่เท้าของเรานั่นเองนะคะก่อนที่เราจะสวมรองเท้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาสวม รองเท้ากันบ้างนะคะอย่างแรกเลยเป็นรองเท้านักเรียนหญิงนั่นเองรองเท้านักเรียนหญิงมีวิธีการใส่ยังไงบ้างคะ ใช่แล้วนะคะเราก็สวมไปที่เท้านะคะแล้วก็ปรับขนาดสายนะคะของ สายคาดรองเท้าเนี่ยให้มันพอดีกับเท้าของเราค่ะต่อไปค่ะมาดูรองเท้านักเรียนชายค่ะ มีวิธีใส่ยังไงคะ ใช่แล้วนะคะเราก็สวมไปที่เท้านะคะจากนั้นเราก็ผูกเชือกให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะได้เรียนรู้วิธีการแต่งชุดนักเรียนแล้วนะคะนักเรียนคิดว่าการสวมใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายแต่ละประเภทเนี่ยมีขั้นตอนใดที่ยากที่สุดคะ หลายคนตอบมาเสียงดังเลยค่ะสงสัยจะเป็นความอัดอั้นในใจนะคะก็คือ การติดกระดุมแล้วก็การคาดเข็มขัดนั่นเองค่ะแต่ก็คงไม่ยากเกินไปที่เด็กๆจะทำใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่นักเรียนนะคะได้เรียนรู้วิธีการสวมใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายแล้วต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนนะคะช่วยคุณครูหน่อยค่ะช่วยเรียงขั้นตอนการแต่งกายด้วยตนเองค่ะคุณครูก็จะมีขั้นตอนทั้งหมด4ขั้นตอนค่ะกับภาพด้านหลังเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราควรทำอะไรก่อนคะ ใช่แล้วค่ะขั้นตอนแรกเลยเราก็จะ สวมชุดชั้นในให้เรียบร้อยค่ะหลังจากนั้นทำอะไรคะ ถูกต้องนะคะเราก็จะ สวมเสื้อนะคะโดยไม่ดึงเสื้อแรงๆถ้าเกิดมีกระดุมนะคะก็ต้องติดกระดุมให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปค่ะเราทำอะไรต่อคะหลังจากใส่เสื้อแล้ว ถูกต้องค่ะเราก็ สวมใส่กระโปรงหรือว่ากางเกงนะคะแล้วก็รูดซิปอย่างเบามือนะคะหรือว่าถ้าเกิดมันมีกระดุมเนี่ยก็ติดกระดุมให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะต่อไปค่ะขั้นตอนสุดท้ายเหลืออะไรแล้วเอ่ย ใช่แล้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายเลยเราก็จะสวมรองเท้านะคะแล้วก็สำรวจตนเองให้ดีนะคะว่าแต่งกายเหมาะสมแล้วหรือยัง เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เด็กๆเนี่ยได้เรียนขั้นตอนการแต่งกายกันไปแล้วต่อไปคุณครูจะมีคำถามชวนคิดมาให้นักเรียนคิดกันค่ะ นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากนักเรียนสวมรองเท้าก่อนสวมเสื้อผ้าคะ เด็กๆคิดว่ายังไงเอ่ย ใช่แล้วนะคะถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยใส่รองเท้าก่อนที่จะใส่เสื้อผ้านะคะก็อาจจะทำให้เสื้อผ้าเนี่ยเลอะเทอะแล้วก็อาจจะทำให้เวลาที่เราสวมใส่เสื้อผ้าเนี่ยมันไม่สะดวกนะคะต่อการสวมเสื้อผ้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนคิดว่าการสวมใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายให้ถูกต้องตามขั้นตอนเนี่ยสำคัญไหมคะ แล้วก็สำคัญอย่างไรคะ ถูกต้องนะคะสำคัญค่ะเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถแต่งกายได้อย่างราบรื่นนะคะไม่ทำให้เกิดอุบัติเหตุค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้นักเรียนช่วยกันวิเคราะห์สถานการณ์ที่กำหนดให้นะคะในการเลือกสวมชุดที่เหมาะสมแล้วก็เรียงลำดับขั้นตอนให้ถูกต้องด้วยค่ะมาดูสถานการณ์แรกกันเลยค่ะ ชุดนะคะที่เหมาะสมในการสวมใส่อยู่บ้านค่ะ อันนี้นะคะเป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายคะ ใช่แล้วนะคะเด็กผู้ชายจะสวมอะไรก่อนดีคะ ชุดอยู่บ้านนะคะ ใช่แล้วนะคะเราก็เลือกแค่เสื้อยืดธรรมดานี้เลยนะคะเสื้อยืดแขนสั้นตามด้วย ใช่แล้วกางเกงขาสั้นค่ะแล้วก็สวม รองเท้าค่ะเยี่ยมเลยมาดูสถานการณ์ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นการใส่ชุดที่สวมไปเที่ยวนอกบ้านนะคะกับครอบครัวค่ะ ครั้งนี้เป็นเด็ก ผู้หญิงบ้างนะคะ เลือกใส่อะไรคะไปเที่ยวนอกบ้าน ก่อนอื่นเลยเราต้องใส่ ใช่แล้วนะคะ เลือกที่จะสวมเสื้อนะคะแล้วก็ กระโปรงนะคะแล้วก็ อะไรอีกดีคะ บางคนก็เลือกกิฟต์นะคะสีแดงเลยเพื่อที่จะได้เข้ากับชุดของเรานั่นเองนะคะ ติดทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ขวาเลยค่ะจากนั้นก็ สวมรองเท้านะคะมาดูสถานการณ์สุดท้ายนะคะบอกว่าชุดที่เหมาะสมในช่วงฤดูหนาวค่ะ เด็กคนนี้ควรแต่งอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วนะคะก็คือเลือกสวมเสื้อ แขนยาวแล้วก็กางเกงขายาวนะคะแล้วก็ เลือกรองเท้าสีที่เข้ากับชุดเลยนะคะก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลยค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันสรุปประโยชน์ของการแต่งกายด้วยตนเองนะคะหลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการแต่งกายด้วยตนเองแล้วค่ะ ประโยชน์ของการแต่งกายด้วยตนเองมีอะไรบ้างคะเด็กๆใช่แล้วนะคะก็คือเป็นการฝึกนิสัยที่ดีนะคะในการช่วยเหลือตนเองค่ะต่อไปค่ะ เมื่อแต่งได้ด้วยตนเองนะคะก็จะทำให้รู้สึกภูมิใจในตนเองค่ะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายเลยใช่แล้วนะคะก็จะเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการมอบหมายชิ้นงานค่ะ สำหรับชิ้นงานในวันนี้นะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยฝึกปฏิบัติการสวมเสื้อผ้าด้วยตนเองนะคะโดยเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่หลังจากสวมชุดชั้นในแล้วนะคะจากนั้นนะคะจัดทำคลิปวิดีโอการปฏิบัตินะคะในการสวมชุดด้วยตนเองนะคะให้คุณครูดูแล้วนำมาเสนอให้เพื่อนร่วมชั้นเรียนนะคะร่วมกันอภิปรายค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปทำกันเลย หลังจากที่เด็กๆนะคะได้ทำเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาสรุปความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าวันนี้เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง ใช่แล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแต่งกายด้วยตนเองเนี่ยเป็นงานที่เราทุกคนเนี่ยต้องทำเพื่อช่วยเหลือตนเองนะคะเพื่อเป็นการแบ่งเบาผู้ปกครองนะคะการใส่เนี่ยเราก็จะต้องเริ่มสวมจากชุดชั้นในนะคะสวมเสื้อสวมกางเกงหรือกระโปรงนะคะรูดซิปติดกระดุมแล้วก็ควรสำรวจความเรียบร้อยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างผลงานนะคะ ก็จะเป็นเพื่อนเนี่ยแต่งกายตามลำดับขั้นตอนเลยนะคะที่เราได้ เรียงลำดับเอาไว้นะคะของเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะสวมกันได้ถูกต้องไหมเอ่ย หลังจากนี้นะคะเมื่อนักเรียนเนี่ย สวมเสื้อผ้าได้ตนเองได้แล้วนะคะนักเรียนก็จะเห็นคุณค่าของการแต่งกายด้วยตนเองแล้วก็เริ่มวางแผนนะคะออกแบบวิธีการแต่งกายด้วยตนเองที่ทำให้รวดเร็วนะคะแล้วก็ถูกต้องจากนั้นก็นำความรู้และวิธีการที่ได้เนี่ยไปแนะนำกับเพื่อนหรือว่าน้องเนี่ยให้แต่งกายด้วยตนเองได้อย่างถูกวิธีนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะเด็กๆมาทำแบบพัฒนาทักษะนะคะเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดกันก่อนดีกว่าค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ข้อที่1นะคะวิธีการแต่งกายข้อใดทำให้เสื้อผ้าเสียหายได้ ในข้อใดนะคะที่อาจจะทำให้เสื้อผ้าของเราเสียหายได้ข้อ1ค่ะค่อยๆติดกระดุมอย่างเบามือ หรือว่าข้อ2คะสวมเสื้อโดยไม่ดึงเสื้อแรงๆหรือว่าข้อที่3คะใช้มือรูดซิปแรงๆเลยค่ะ แบบไหนคะที่อาจทำให้เสื้อผ้าเสียหายได้ ใช่แล้วค่ะข้อที่3นะคะก็คือการใช้มือรูดซิปแรงๆนะคะเหตุผลก็คือการรูดซิปแรงๆเนี่ยอาจจะทำให้ซิปเนี่ยแตกได้ค่ะ ต่อไปในข้อที่2ค่ะวิธีการรัดเข็มขัดที่ถูกต้องตรงกับข้อใด ข้อที่1ค่ะรัดให้หลวมข้อที่2รัดให้แน่น หรือว่าข้อที่3รัดให้พอดีคะ ใช่แล้วนะคะเราก็จะตอบข้อที่3นั่นเองค่ะรัดให้พอดีค่ะเหตุผลก็คือการรัดให้หลวมเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ มันหลุดได้ใช่ไหมคะหรือว่าถ้าเกิดเราเนี่ยรัดแน่นจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความอึดอัดได้เพราะฉะนั้นการรัดเข็มขัดเราจึงรัดให้พอดีนั่นเองค่ะต่อไปค่ะข้อที่3ค่ะ ข้อใดเรียงลำดับขั้นตอนการแต่งกายได้ถูกต้อง ข้อที่1นะคะสวมชุดชั้นใน สวมเสื้อสวมกางเกงแล้วค่อยสวมรองเท้าหรือว่าข้อ2คะสวมชุดชั้นใน สวมเสื้อ สวมรองเท้าแล้วค่อยมาสวมกางเกงค่ะหรือว่าข้อที่3คะสวมเสื้อ แล้วค่อยสวมชุดชั้นใน สวมกางเกงแล้วก็สวมรองเท้าค่ะ เด็กๆเรียงได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆทุกคนเรียงได้ถูกต้องเลยคือข้อที่1นั่นเองค่ะก็คือสวมใส่ชุดชั้นในนะคะแล้วก็สวมเสื้อสวมกางเกงแล้วก็ค่อยสวมรองเท้านั่นเองค่ะเหตุผลก็คือการแต่งกายเนี่ยต้องเริ่มจากข้างในนะคะก่อนที่เราจะใส่ จากด้านบนลงด้านล่างนั่นเองค่ะต่อไปข้อที่4ค่ะ การแต่งกายด้วยตนเองมีประโยชน์อย่างไร ข้อที่1ค่ะประหยัดเวลาในการแต่งกายมากขึ้นหรือว่าข้อที่2คะช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองหรือว่าจะเป็นข้อสุดท้ายค่ะข้อที่3จะทำให้แต่งกายได้สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ เฉลยค่ะ ข้อที่ 2 นั่นเองค่ะ เยี่ยมเลยนะคะ ก็คือเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองค่ะ เหตุผลก็คือการแต่งกายด้วยตนเองเนี่ยจะทำให้ผู้ปกครองเนี่ยมีเวลาในการทำงานบ้านมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ต้องมาคอยพะวงดูแลเด็กๆนะคะ จึงเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครองนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแต่งกายด้วยตนเอง เด็กๆก็อย่าลืมนำวิธีการที่เราเรียนรู้ในวันนี้ไปใช้กันด้วยนะคะสำหรับ วันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปต่อไปคุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร อย่าลืมรอดูรอชมกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ